สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของปีศาจ monster กันนะคะ
เออปีศาจหัวม่วง
ฮาลาลานี่คนนะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
เอาเหรอแล้วนู่นน่ะ
นู่นก็หมีไงหมีกริซลี่ไง
อ้าว น้องหมีน้องหมีไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ยังไม่อยากได้ขนหมีตอนนี้นะ แต่ว่าอยากได้เตียงแทนเนาะ เราเกิดมาตอนแรกเนี่ย เราว่าเกิดมาแถวแถวเต็นท์ร้างนะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีพวกชาวบ้านอยู่เลยนะแต่ว่ามันน่าจะมีของที่ทิ้งร้างเอาไว้อะ
เออน่าสิ แล้วว่าแต่ว่าชาวบ้านก็หายไปไหนกันหมดอ่ะ
เขาน่าจะโดนพวกปีศาจหรือว่าพวก monster ที่อยู่แถวเนี้ยจับไปกินหมดแล้วล่ะ
เอาเฮ้ย
เหมือนกับว่าได้ดวงตาอะไรมาสักดวงหนึ่งอะนะ เก็บไว้ก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวบ้านหลังอื่นมันต้องมีของให้เราเก็บอีกดิ หลังแรกยังมีเลย
ถ้างั้นไม่ดีหรอกอ้อมเรารีบเก็บของแล้วหนีกันดีกว่า
หนีไม่ได้ดิ เราต้องเอาชีวิตรอดในนี้ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ
ไม่น่าจะรอดนะ
เพราะว่าเรายังไม่เห็นหน้าตาพวกปีศาจกับ monster ในนี้แล้วล่ะ เขาบอกว่ามันออกมาในโลกปกติได้ด้วยนะ แล้วยังมีอยู่ใน Nether เยอะแยะเลยนะ
จริงดิ
แต่ว่ายังไม่เจอบอส บอสเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องไปอีกที่หนึ่งแถวๆพวกนี้ก็จะเป็นพวกกิกกี้นะ หรือว่าเป็นพวก monster นะ ตัวที่แบบว่ายังไม่โหดสักเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหนี่ขนาดกิ๊กกี้นะนี่หมู่บ้านร้างไปเลยเนี่ย <laughs> ตายแล้วว่ะ
อันน่ามันอาจจะล้างอยู่แล้วก็ได้หุ้ยกล่องนี้มีของดี มีอาวุธลับ อาวุธนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับเราเผาพริกแช่งพริกแช่งเกลือปะอ่ะไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น มันก็คือการนำพวกผงเกลือนะคะ กับหนังสัตว์เอาเข้ามาคราฟรวมกันเนาะ จะได้เป็นผงระเบิดเกลือค่ะ เวลาเราปาใส่พวกปีศาจ monster เนี่ย มันก็จะแบบเลือดลด คล้ายๆกับว่าถ้าเป็นในหนังมันก็คงจะกลัวของพวกนี้นะ
เฮ้ยพี่เคนวิ่งไปเอาข้าวเหนียวแป๊บ
เอาข้าวเหนียวมาทำอะไรไม่มีไก่ย่าง
เอามาจิ้มเกลือไง ข้าวเหนียวจิ้มเกลืออะไรจะตายไปเคยกินเปล่า
ไม่เอาเดี๋ยวไตพัง โอเคเดี๋ยวแปลสภาพไม้แล้วทำกล่องครับเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีพวกอาวุธเล็กๆน้อยๆกันนะคะ เป็นอาวุธพื้นฐานกันเนาะ อย่างเช่นพวก pickaxe ไม้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีก่อนเลย แล้วก็ใน mod ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีพวกแร่แปลกๆเยอะแยะละค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีอยู่แค่แร่เดียวนะคะ ที่สามารถเอาไปทำอาวุธแล้วก็ทำชุดเกราะได้อะเนาะ คล้ายๆกับเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์นะคะชื่อมันก็จะแปลกๆนิดนึงอะเนาะ มันน่าจะชื่อเจ้าแร่แซนทิเนียมนะคะ แล้วมันยังมีแร่ตัวอื่นอีกนะไว้สำหรับ craft พวกอาวุธต่างๆนะคะ หรือว่าพวกคาถาหรือว่า craft ไข่ปีศาจออกมาช่วยเราได้นะ แต่ว่ากว่าเราจะไปถึงขั้นนั้นเราต้องฟาร์มของก่อน เออ อันนั้นตัวอะไรไม่คุ้นเลย
เฮ้ยใครอ่ะ
มันเหมือนโจรหรือชาวบ้านนี่แหละ แต่ว่ามันถือดาบอะ
เฮ้ยหรือว่ามันมาจับตัวชาวบ้านหมู่บ้านนี้ไปกันหมดอ่ะ
มันใส่เสื้อคลุมสีแดงนี่แหละ
เฮ้ยพี่เกมมาช่วยแล้ว
เออพี่เคนเร็วเข้า เฮ้ยของเขาแหกหมดแล้ว
เฮ้ยมันตาบอดข้างมันไม่เห็นเปล่า
เออน่าดี เฮ้ย แต่มันฟันแรงกันนะพอๆกับไอ้โจรป่าเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่นะ เอาไม้เขกหัวเลย
เหมือนจะเป็นนักเวทเถื่อนเลยอ่ะ แล้วก็ถ้าเราฆ่ามันได้ มันจะ drop คล้ายๆกับแร่พูทิไนท์มาให้เรานะคะ ซึ่งแร่นี้น่าจะไป craft เป็นพวกคาถาเวทได้เนาะ เฮ้ย แต่ว่าอย่าเพิ่งเลย เรามานี่ก่อนเลย craft ของกินกันก่อน อย่างน้อยมันก็มีฟางข้าวไว้เรา craft ขนมปังนะ เราจะได้พอมีกินไปเรื่อยๆเนาะ
แถวนี้ถ้าทางจะอันตรายนะต้องมีของกินแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปล่าสัตว์กันต่อ ซึ่งสัตว์แถวเนี้ยมันก็จะมีสัตว์แปลกๆให้เราล่ากินได้ด้วยนะ อย่างเช่นจะพวกหมูป่าหรือว่าจะพวกหมีกิสลี่นะ หรือว่าจะเป็นกวางป่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อม เพราะว่าเราต้อง craft อุปกรณ์หินกันก่อนได้แล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้เออพี่เคนตอนนี้เขาแบบหนักมากเลยอะเพราะว่าตอนนี้ของเขาเต็มตัวเลย
ขอด้วยขอด้วย
เดี๋ยวเราต้องทิ้งพวกดอกไม้ออกไปก่อนเนาะ อย่างน้อยก็มีดาบหินไว้ให้แบบว่าอุ่นใจนิดนึงอะนะ เดี๋ยวเราทำเตาเผาก่อนเผื่อว่าเราจะมีเนื้อไว้สำหรับเผากินระหว่างทางนะ ไปพี่เคนต้องขยับขยับไปที่อื่นกันต่อเออตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อีวิวเหรอ
monster อะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ้ำตัวเบลอเลย
เอ้ยมันไงอะอุ้ยมันไม่กลัวเกลือเราด้วยอะ
โอ้โห อ้าวเฮ้ยมันก็อร่อยอะดิ
มันไม่กลัวระเบิดเกลือเราด้วย จริงๆมันใช้ได้นะ แต่มันต้องใช้หลายอันไงเราต้องประหยัดของไว้ก่อน
เฮ้ยเปลืองเปลือง เก็บไว้ให้พี่เคนจิ้มข้าวเหนียวกัน
มันเปลืองมากเลยนะ เพราะว่าผงเกลือมันต้องไปขุดหา เออ มันมาแล้ว ถ้าเราหลบอยู่ในเต็นท์เราจะปลอดภัยใช่ไหม
ไม่น่าจะปลอดภัยนะดูดิมันรอซ้อยเราอยู่นอกเต็นท์เนี่ย
เออ พี่เคนระวังนะ มันทุบเราได้นะ เอาเอานิ้วลั่นไปโดนลามะ
อ้าวงานงอกแล้วหาศัตรูเพิ่มเนี่ย
น้องลามะพี่ขอโทษ
<laughs> แค่นี้ยังเดือดร้อนไม่พอใช่ไหม
เฮ้ย เจ้า monster แกเป็นใคร แกมาทำอะไร เฮ้ย เออ อย่าเว้ย อย่าทุบนะ อย่าทุบนะ
มันจะเอาเราไปกินนะดิ
เฮ้ย เอามันตายแล้ว
เย
อ๋อ
้
เลือดมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะนะ ยังพอสู้ไหว แต่ว่าถ้ามันทุบเราทีนึงเราก็เกือบตายอะนะ
น่ารอดนะพี่เคนว่านะ
แล้วมัน drop ของพวกแร่ไว้ให้เราด้วยแร่ไฟเหรอ แร่ไฟไฟนี้น่าจะเอาไป craft พวกของอย่างอื่นได้นะ แล้วมีเขี้ยวมันด้วย มันเป็นเขี้ยวหรือว่ามันเป็นพวกฟันของมันหรือเปล่าอ่ะ เอาเก็บไปก่อนแล้วกัน มีแร่อย่างอื่นที่มัน drop มาด้วยนะ แล้วก็ของในเต็นท์ค่ะที่เราเก็บได้บางส่วนเนี่ยมันจะมีพวกแร่เซนทิเนียมนะคะ ซึ่งแร่เซนทิเนียมเนี่ยเราต้องต้องเอาไปเผาก่อนเนาะ เผาออกมามันจะเป็นคล้ายๆกับแท่งเหล็กแร่เซนทิเนียมนะคะ เอาไป craft เป็นอาวุธกับชุดเกราะได้สบายๆละค่ะ คล้ายๆกับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันเนี่ยสามารถช่วยกันให้เราอย่างดีละค่ะ มันก็จะถึกขึ้นมากว่า diamond หน่อยนะคะ โอเคได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราหาไม่พออ่ะพี่เคเรามาทำเป็นดาบกันก่อนละกัน เพราะว่าถ้าจะมา craft ชุดเกราะมันยังหาไม่พอมันต้องไปขุดหาเพิ่มเนาะแต่ตอนนี้เราทำดาบไปก่อนละกัน ดาบมันออกโทนสีชมพูด้วยนะ
อุ้ยดาบสวยจังเลยดูสิ
ยังไงมันก็ดีกว่าดาบเพชรแน่นอนมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยไม่ก็ไม่ก็อุ้ยสองที่ตายเลยเหรอ
เฮีย ดูดิ ใช่สองที่ตายเลย แล้วมันก็ drop ดาบอะไรสักอย่างมาให้เราอะแต่ว่าไม่รู้ดาบของมันจะดีกว่าดาบเราที่เรามีอยู่หรือเปล่าอะแต่ที่แน่ๆตอนนี้มันค่ำแล้วแหละโอเคเช้าอีกวันหนึ่งแล้วเราออกเดินทางกันต่อมายังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเรามีความรู้สึกว่าหมู่บ้านแถวเนี้ยมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างมันดูแปลกๆมันไม่เหมือนหมู่บ้านทั่วๆไปอะแล้วที่แน่ๆมันมีสมบัติค่ะเฮ้ยมันมีหนังกิ้งก่าด้วยเหรอ
เฮ้ยอ้อมจะเอาอะไรแปลกๆไปกินอีกแล้วเหรอ
น่าจะกินได้นะเดี๋ยวเขาต้องลองเก็บไปนี่ไงหนังกิ้งก่าไฟ
อีน่ากลัว
มันน่าจะเอาไปคราฟของได้หรือเปล่าอ่ะ
มันไม่ควรกินเปล่า
ถ้ามันกินไม่ได้มันก็ต้องเอาไปคราฟของได้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องไปดูวิกิมันอีกทีนึงนะ ยังไงยังไงเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วแถวนี้มันก็จะมีหมูป่าค่ะ ซึ่งมันก็จะ spawn ทั่วๆไปตาม biome plant เลยเนาะ
อุ้ยมีเนื้อหมูป่าด้วย
ถ้าเราฆ่าหมูป่าได้เราจะได้เนื้อหมูป่ามาเผากิน
ว้าวน่ากิน
เดี๋ยวค่อยไปย่างกินทีหลังนะ
ผัดเผ็ดหมูป่า
เอาท่านาดีผัดเผ็ดหมูป่าไม่ได้ผัดเผ็ดเราย่างเนื้อหมูป่าขี่หมูป่าได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยขี่ได้ด้วย <laughs> ไปเลยน้องหมูยี่ห้า
อ๋อมันขี่ได้มันขี่ได้ เออน้องขี่ได้
โอ้ยน่ารักจุงเบยอย่างนี้กินไม่ลงแล้วห้ามกินนะอ้ำ
แต่บังคับน้องไม่ได้นะ ถ้าฟันน้องน้องจะสู้นะ ระวังน้องขวิดกลับ แต่เผอิญว่าดาบเราค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะเลยสู้กับน้องสบายๆอะเนาะ
<laughs> อย่าทำนั้น
นี่จะมีป่าเบอร์รี่ชุกชุมเต็มไปหมดแล้วล่ะ แล้วมันก็ยังมีประตูที่มันจะแบบว่าไปสู่อีกมิติหนึ่งได้นะเฮ้ย
เออตัวอะไรอ่ะเฮ้ยหัวกะโหลก
วิญญาณ หัวกะโหลกวิญญาณ แต่ว่า
ผีหลอกกันมาแสกๆเหรอ
ดูเหมือนกับว่าเราจะทำอะไรมันไม่ได้นะ
อ้าวเฮ้ย
ฟันแทงไม่เข้าอ่ะ
แล้วมีไว้ทำไมไม่กัดแล้วด้วยนะ
ไม่แน่ใจว่ามันต้องฆ่าด้วยวิธีไหนอะนะ ลองเอาเกลือระเบิดปลามาใส่ดิ เฮ้ยไม่เป็นไรอะ
อ้าวเฮ้ย
มันไม่เป็นไรเลยอะพี่เคน
<laughs> มันก็จะเค็มนะอ้าว <laughs>
เอ๊ะหรือว่ามันฆ่าไม่ตายมันเป็นอมตะอะ
เก็บไว้ให้พี่เคนกินกัน
เฮ้ยมันสวยมากเลยนะ ดูดิ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนมันจะหลอนๆนิดนึงอะนะ
ไหนไปดูในหมู่บ้านสิหมู่บ้านมีอะไรนะ
ระหว่างทางเราก็จะเก็บเบอร์รี่ไว้กินด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ยังไม่เจอน้องกวางเลยอะแต่ว่าเจอหมู่บ้านร้างอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วล่ะเอ้ย ในกล่องนี้ก็มีแร่เพียบเลยนะอ๋อมีดวงตา Ender ด้วย โอ้พอดีเลย ก็มีแต่ของแปลกๆนะเนี่ยในกล่องเนี้ย
เฮ้ยพี่เคนรู้ละอ้อมเหตุมันเกิดจากหมู่บ้านนี้นี่เองนี่ไงหมู่บ้านนี้มันบูชายันมีประตูข้ามมิติเป็นนรกด้วยอ่ะ
อ๋อ นี่คือหมู่บ้านคุณใสเหรอ หมู่บ้านใสดำเหรอ หรือหมู่บ้านวูดูอะไรประมาณนี้ป่ะ พวกหมู่บ้านลัทธิใสดำอะไรพวกนี้มันจะแบบว่าบูชาปีศาจใช่ไหม
เฮ้ย เราอย่าอยู่ที่นี่หนาดีๆไหมน่ากลัว
เราต้องอยู่ที่นี่ดิอยู่แถวนี้นี่แหละ เพราะว่ามันมีเสบียงแล้วก็มีของให้เราเก็บ
เอาเฮ้ย
แล้วมีประตูไปมิติใน Nether ด้วยนะ
แต่ตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมนะ
เขาบอกว่าใน Nether น่ะ มันจะมีพวก monster กับปีศาจที่โหดขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะ ถ้าจะไปเราก็จะต้องมีความพร้อมนิดนึงอะนะ ไม่งั้นได้เอาชีวิตไปตุยที่นู่นแน่นอนเลย ในข้างบนก็ไม่มีนะ แบบว่าบนหอคอยก็ไม่มีของนะ แล้วก็ตอนนี้เรามาเจอถ้ำถ้ำหนึ่งอะไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีแร่ให้เราขุดหรือเปล่า เราลองลงไปสำรวจดูแล้วกันเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเราต้องการเหล็กนะ เผื่อว่าจะไปขุดหาเพชรอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแถวนี้เหล็กเยอะอะ ขุดเหล็กไปใช้ก่อนละกัน
อุ้ยนี่เต็มเลยฝั่งนู้นก็มี
เขาว่าพี่เคนต้องใส่ชุดเกราะเหล็กไปก่อนละกัน
เอาเฮ้ย
เพราะว่าพวกแร่เซนทิเนียมไม่น่าจะพออะเฮ้ยเจอแล้วซอมบี้ ซอมบี้พิษ เฮ้ยซอมบี้มันแบบว่ากระจายพิษใส่เราได้ จะทำให้เราคลื่นไส้แล้วก็ติดพิษด้วยวิไร้กาดไร้กาดวินี่แค่ตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยมันหลอนๆนะ
ถ้ามาหลายตัวไม่ไหว มันชอบอาศัยอยู่ในที่มืดแล้วก็ในถ้ำโอ้ยพี่เคนต้องเอาทอสมาปักแล้วล่ะวิแต่ว่าซอมบี้พิษตัวเมื่อกี้มัน drop slime ball กับเนื้อเน่าให้เรานะเอ้ยมันก็ drop ของดีอยู่นะเช่นเช่นพวก slime ball อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นจะดีเลยมันจะดับของจากเราอะเด
เจออีกตัวหนึ่งแล้วโอ้ยตัวมันเรืองแสงสีเขียวมากเลยอะ
ต้องรีบหาเกาะละอ้อม
โอ้ยมันทำให้เขาติดพิษอะเพราะว่าเราไม่ได้มีชุดเกราะไงเราเลยจะตายง่ายอะเกือบตุยแล้วไหมล่ะเรายังห้ามตุยตอนนี้นะเราต้องหาชุดเกราะให้ได้ก่อนอุ้ยมันมีแร่สีเขียวด้วยเหรอมันคือแร่พูทิไนท์เหรอ
อุ้ยเอาไปทำอะไรได้อ่ะ
เราก็ไปทำพวกอาวุธคาถาเวทอะไรประมาณเนี้ย
ว้าวเราจะกลายเป็นพ่อมดหมอผีด็อกเตอร์สเตรนจ์แล้ว
เอ้ยกว่าจะได้อย่างนั้นมันไม่ใช่ของง่ายๆนะพี่เคน
ต้องไปเรียนก่อนนะ
มันต้องมีดวงตาปีศาจก่อนนะเขาไม่แน่ใจมันไปหาที่ไหนแต่ต้องดูในวิกิก่อน
หรือต้องไปเรียนเวทก่อนนะ
แต่ว่าตอน
<laughs>
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นเขาบอกว่าจะต้องไปเปิดในวิกิดูเรื่อยๆนะเพราะว่าบางอันก็จำไม่ได้เนาะเดี๋ยวตอนนี้เราต้องหาแร่ไปก่อนฟาร์มของไปก่อนเรื่อยๆคิดว่าคราวหน้าเราต้องมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังนะอยู่กลางป่ามันไม่ปลอดภัยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ diamond
diamond เนาะ
นี่ไงเจอแล้วตั้งหนึ่งเม็ดแน่ไปทำอะไรได้เนี่ย
อาดอยมีแค่เม็ดเดียวค่ะว่าลงไปลึกๆมันต้องมีมากกว่าหนึ่งเม็ดดิว่าระวังระวังอุ้ยดีเนี่ยไม่พ่นพิษใส่อ่ะอุ้ยมันคือซอมบี้อะไรเนี่ยทำไมมันมีพิษด้วยอ่ะอืมเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่าเราเห็นแร่สีเหลืองๆอ่ะ
เอาไปโอ้ยไม่ก็ ตกใจหมดเลยอ่ะ พี่เคนรู้มันคือซอมบี้อะไร
มันคือผงอะไรสีเหลืองๆอ่ะมันคือซอมบี้อะไรอ่ะ
มันคือซอมบี้ไม่ยอมแปรงฟันนะเห็นมันพ่นใส่หน้าเราทีแล้วเมาเลย
ไม่ใช่ซอมบี้ไม่อาบน้ำ
อ้าวเหรอ <laughs> อี๋
<laughs> เฮ้ยนี่ไงผงแร่สีเหลืองๆเนี่ยเก็บไว้ได้นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินกินได้ไหมเหมือนเกลือป่ะ
ไม่ใช่เกลือเอาแต่ว่าเห็นเค็มไปได้กินไม่ได้มันไม่ใช่เกลือแต่มันมีของดีกว่านั้นนะพี่เคน
อุ้ยนู่นไงเจอแล้วอะไรที่เราตามหาไว้น้ำตาจะไหล
อ๋อพวกแร่เซนทิเนียมใช่เปล่าแต่ตอนนี้เราขอเวลาขุดหาแร่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคราฟชุดเกราะกันแล้วกัน
เอาว้าวว้าวว้าวแร่มันสวยเนอะยังกับไข่มุกแน่
พี่เคนไม่ต้องหาเลยเพราะว่าพี่เคนจะต้องใส่ชุดเกราะเหล็กไปก่อนนะ
ฮะอะไรนะหูไม่ค่อยดี
<laughs> เพราะว่าตอนนี้พี่เคนดูดิเห็นปะเนี่ยแร่มันหายากแต่เห็นเปล่ามันต้องไปหาตามหมู่บ้านตามเต็นท์ด้วยนะโอเคแต่ตอนนี้เราลองคราฟชุดเกราะมันดูเนาะอุ้ยชุดเกราะมันแบบว่าสีออกมาทำไมมันออกโทนสีม่วงล่ะเฮ้ยแต่แร่มันออกโทนสีชมพูนะเฮ้ยตายแล้วพี่เคนนี่ใส่ไปก่อนละกัน
โอ้โหทำไมมันอลังการอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงเป็นไงนี่ม่วงเปล่าแต่พอใส่แล้วมันก็ม่วงไม่มากมันม่วงอ่อนนะ
อุ้ยอย่างเท่เลย
เฮ้ยเขาบอกว่าเท่มากเลยนะ
ขอลองบ้างเด้
เขาว่าพี่เคนต้องไปหาชุดเกราะเพชรใส่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาฟาร์มเพชรกันทีหลังก็แล้วกันหัวพี่เคนจะได้ใส่ชุดเกราะเพชรแทนอันนี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าแร่พวกนี้มันน่าจะหายากอยู่นะเอ้ยข้างในพี่เคนเจอซอมบี้พิษอีกแล้วอ่ะ อุ้ยไม่กลัวแล้วเงี้ยล่ะ
เป็นไงบ้างถึกว่าถึกว่า
ก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าถ้าติดพิษก็นิดหน่อยเนาะนี่เห็นป้ามันถึกขึ้นอุ้ยไม่ต้องเปลืองแรงมากอะเพราะว่าชุดเกราะเราโอเคอยู่นะโอ้โหฟันทีสองทีตายเลยอะไอ้พวกนี้มันเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยเนี่ยตัวเขียวๆแบบเนี้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะฝั่งนู้นน่ะเฮ้ยเอามาดูดิมีตัวอะไรสีแปลกๆด้วย
เฮ้ยมันดูเรืองแสงเนาะเฮ้ยมันแสงสีฟ้าโอ้โหเครื่องแรงเครื่องแรงมันคือหมาหมาพี่เคนหมาวิญญาณ
อุ้ย แสงสีฟ้ามาอย่างนี้ต้องใส่แว่นอัพตัด
แต่ว่าในวิกิเขาบอกว่ามันกิน dark essence น่ะเฮ้ยมัน tame ได้เปล่าอ่ะเอาน้องไม่กินเฉย
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมัน bug หรือมันอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนหมาปกติเอามันเห่า
งานหยาบแล้วไหมล่ะ นอกจากมันไม่กินแล้วมันจะกินเราอะเนี่ย
<laughs> เอ้ยมันจับไม่ได้มันไม่กิน darkness อ่ะแล้วมันกินอะไรอ่ะมันไม่กิน darkness นะกระดูกมันก็ไม่กินนะ
งั้นเรากินมันกันดีไหม
ใช่เราต้องรีบกินมันก่อนกระดูกมันก็ไม่กินเนื้อมันก็ไม่กินเพราะว่ามันเป็นหมาปีศาจโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราขอไปฟาร์มของต่อก่อนนะแล้วก็ไปพักก่อนละกันแล้วก็ขอเอาชีวิตรอดในโลกของปีศาจ monster ใน อี พี แรกไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย